แมตช์มาเลยโอ้เหมือนอีกเช่นเคยเลย ครับก็กับวันนี้เนี่ยเราจะมีทั้งหมด2คลิปกับคลิปที่แล้วกับคลิปนี้นะครับ กับเราจะมาเล่น เอามาเล่นยอนกันดีกว่านะครับ มาเลยครับยอนครับ ยอน มาเล่นยอนดีกว่า set item หมอ set item อัน3ก็ดีนะเนี่ย set item เอา ไม่เอาเซตหนึ่งเซตดีว่า โอเคมาเลยเฮ้ยไปยุ่งอะไรกับพี่ผู้หญิงเขานี่เนี่ย โอ้ยสวยลืมเอานาฬิกามา โอ้ย ไม่ได้ ไม่ไหวแล้วเอ้ยแต่ฝั่งนี้ก็ไม่มีนาฬิกาว่ะฝั่งนี้เราก็ไม่มี แต่ว่า
Welcome to Arena.
จริงครับมาเลย
Get ready.
เราจะ
Minions will be deployed in 5 seconds.
ควบคุมก่อนเลย
Prepare to engage.
ครับ
My arrow shall illuminate this dark world.
มาตั้งแต่ตอนนี้ อะไรครับอะไรครับ ครับอะไรครับ
First blood!
Prepare for the worst sunburn of your life.
An ally has been defeated.
เนี่ยทำที่เรา นี่คือเซตที่เราเอามานะครับ แรกเลยนี่เราต้องเอาอันนี้ก่อนเลย นี้ก่อนเลย เขาก็ดี
An enemy has been defeated.
ต่อไปก็ เอานี้เอ้ย
Double kill.
อุ้ยมาดักหน้าแบบนี้เลยเหรอ ดักหน้าแบบนี้ ไม่ถูก นะคร
You have defeated an enemy.
ับ ไม่ถูกนะครับคุณมา
Enemy has
ดักไปอยู่เนี่ย
Stand the arrow of Apollo.
โอ้ตีเราจะ ไก่ก็ได้นะ ลุยล่างครับ
ไปไหนดูครับ
An enemy has been defeated.
ลุยล่างครับลุย
An ally has been defeated.
ก่อน จานล่าง
My arrow shall illuminate this dark world.
ปั๊บปั๊บ ฮึบ ฮึบฮึบ ไปไหนจะไปไหนครับจะไปไหนครับ
Ultimate.
ไปไหนครับ ยังมีครับ อีกไอ้นั่นจัดการ ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว
Onslaught. Executed.
โอ้ยสังหารป้อมตุลอ เอ้ยบนบนบน
An ally has been defeated.
เลนบน จัดการ จังหวะนี้แหละ ไป
Who can withstand the arrows of Apollo?
ไม้ตาย อันติมา มา อันติมาแล้วครับ เอ้ยระวังครับระวังครับโอ้ ตายเลย ตายแล้วครับโอ้โห ตายแล้ว สวยแล้ว เดี๋ยวลุยกลางต่อ ไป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 
Executed.
ไปครับไปไป เอามีนะ
Retreat.
ถอยมีนะ
An ally has been
My arrow shall
มีนะ
defeated.
illuminate this dark world.
โอ้ยล่างล่างล่าง
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ตู
The sun's power is limitless!
ยูเดซัน เดส
Limitless!
เจ็ด นี่เป็นอ้อ เอ้ย เอาเหรอ โอ้เล่นแล้วเล่นแล้ว
Enemy has been defeated.
ห้าวแล้วห้าวแล้วมีนะ มีนะ มีหน้าครับ ไหนอ่ะ เออ อ๋อ ฝั่งนี้
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เอ้า โอ้โหได้
You have been defeated.
ครับ มีหน้ากล้าใช่ไหมกล้าใช่ไหม
Ally has been defeated.
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย มีหน้า เออบนบน
Welban Gor Yamban.
บนบน บนบน ตีบอลตีบอล เตะ เฮ้ย ไม่ฟังกูเลยอีก
Who can withstand the arrow
ไปเลยครับท่านผู้ชม
of Apollo?
ไปเลยไปเลย Feel the sun
Enemy has been defeated.
Feel the sun Feel the sun Feel the sun Feel the sun
Full speed ahead.
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ไปเลย ไปเข้าให้
An enemy has been defeated. Ultimate.
มาแตกสิครับ
Who can withstand the arrows of Apollo?
ยิงให้ยิงให้ ใจดี บ้อง โอ้ยตัวหนักแทบตายเลย
My arrow shall illuminate this dark world.
Your team has destroyed a tower.
ตายเลยโอ้ย ตายเลย
Been defeated.
ตายเลย
ตายที่พี่นายฆ่าได้5 คนเองอะ ช่วยไป2เอง โอ้ยอย่าทับไอ้อ้วน อ้วนจะ ตาย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย
เฮ้ย
พิกซี่ ฆ่าโคตรเยอะเลย ผมไม่ ครบเลยอะ
Your tower has been destroyed.
คิวยา อย่ากดอย่ากด
นม
อย่ากด
An ally has been defeated.
นม
ไปไปไป คิกซี่ช่วยหน่อย
The sun's power.
รู้ว่ามีประโยชน์รู้ว่ามันมีประโยชน์ รู้ว่าโอ้ย
ตาย
โอ้ยร้อนแล้ว
ร้อนแล้ว
ได้เดี๋ยว ลงไป ท่านผู้ชมครับดูสิ ครับ
ตามันตายเลย
คิวยัง แต่เพิ่งมาคุยกับพี่นาแป๊บนึง แป๊บนึงนะ
Your tower has been destroyed.
ตายเลย
แป๊บนึง นายขอ กัน ไปเลยครับท่านผู้ชม
Vedalin Sunyan Koz.
ขอ ลุยแล้วหัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้ว โอ้
Has been defeated.
อะไรแวน เชลซิงล่างจัดการ
Who can withstand the arrows of Apollo?
ขอล่างเชลซิง ไปเชลซิง ขอล่างดิ ขอล่าง จะไปไหนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไปไหน
My arrow shall illuminate this dark world. Feel the sun!
โลบัตซัน
The sun's power is limitless! Limitless!
ไม่ได้ผี มาเลยมา อย่าเพิ่งคิด
You have defeated an enemy.
คิว อย่าพึ่ง
An ally has been defeated.
จะไปไหน อะ
You have defeated
ไปไหนไปไหนไปไหนนอนไปก่อนเอ้ย
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับต่อกัน
Who can withstand the arrow?
An enemy has been defeated.
ยิงป้อมครับยิงป้อมยิงป้อมยิง
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
Ultimate.
เห็นไหม
Executed.
ตายเลย แป๊บนึงแก อย่าพึ่ง
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
คิวนะ เนี่ย เดี๋ยวฆ่าตาย
ตายแหละ
อย่าพึ่ง
An ally has been defeated.
Il caught Shung Shun Ming.
กล้าเหรอ จะทำเพื่อนกูเหรอ
The sun's power is limitless! Limitless!
หลบไป ไปนะ
Has destroyed a tower.
ประโยชน์ อ๋อ คิด กล้า
An enemy has been defeated.
คิด
Double kill.
มาดิ มาดิครับ มาดิ
You have been defeated.
คิวอะลงไป มาเลย
Enemy ultimate.
ได้นะ จัดให้ จะไปด้วย ตายทั้ง
An enemy has been defeated.
เลยนะ ขอ
Welban Gor Yamban.
Your tower has been destroyed.
วิ่งเร็วแบบ
Ultimate.
Who can win?
มาเสียบด้วยนะ เฮ้ย ทีละคนนะ
Your tower has been destroyed.
ครับตอนนี้ขอตัวลา ไปชอบก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กด sub ถ้าอยากให้มีคลิปหน้าเนี่ยกดตามด้วยนะคะ ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้สวัสดีครับ